รายการนี้นะครับรายการ SuraBale Podcast EP แรกยินดีต้อนรับคุณต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ
มิส
ได้ยินไหม
<coughs> คุณต้อยนี่เป็นครูชีววิทยา ตอนม.ปลายของผมซึ่งเอาจริงๆผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
ถ้าไม่ได้ชีวะไม่ได้อะ
เด็กหลังห้อง
ชีวะนี่ไม่ค่อย happy แต่ถ้าไม่เข้าเส้นเลยนี่คือเคมี
อ่าฮะ
นี่คือไม่เข้าเลย ถ้าเจอเรื่องนี้มาเลยเมื่อไหร่ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเคมีนะผมโดนด่าตลอด
เพราะว่ามัน
มันผิดนิดหน่อยมันไม่ได้เลยอ่ะ
เพราะว่า สู่สายตา
ใช่
เพราะว่ามีคนเก่งเคมีเยอะ
แล้วก็มี ใช่
ก็เหมือนกันค่ะอันนี้ก็คนเก่งชีวะก็เยอะเหมือนกันนะคะ ตอบผิดยังไงก็ <laughs> ขออภัย
<laughs> ไม่ใช่อันนี้เรามันเป็นพอดแคสต์ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากทำให้มันเป็นรายการที่แบบเอารายการที่มีสาระมาคุยกันแบบสบายๆผม
สบายไหม
เราอยากจะสบายๆผมเลยอยากจะมีคำถามเนี่ย
สบายเนาะถามครูสบายไหม
<laughs> มิสวันเพนนะครับบุญยรัตน์นะครูชีวะผมเองขอบคุณมากนะครับที่เสียสละมาวันนี้
ครับ <laughs> เป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ใช่ แล้วก็พอดีเปิดเทอมมาผมมีเนื้อหาที่ต้องสอนเกี่ยวกับชีววิทยาค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็เลยอยากจะมาขอความรู้คุณต้อยหน่อยเผื่อแบบแบ่งปันให้คนอื่นด้วย
นิดๆหน่อยๆเนาะ
นิดๆหน่อยๆเอาง่ายๆนะคุณต้อยผมขอร้องนะของ่ายๆนะเวลาเนี่ย
ง่ายไหมง่ายไหม
ผมมีปัญหาเวลาสอนกับครูแนนเนี่ยเวลาทำคอนเทนต์คณิตศาสตร์กันเนี่ย
อ่าฮะ
ที่คนดูเห็นเขาแบบนาทีนึงนาทีครึ่งแป๊บๆเนี่ยเราสอนรู้เรื่องเนี่ยเอาจริงๆความเป็นจริงแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
ด้วยความที่คนเป็นครูเนี่ยเขาจะมีการอธิบายที่แบบ
ละเอียด
ละเอียดต้องบอกแค่นี้ก่อนอะไรเงี้ยวันนั้นผมถามครูแนน1/0กับ0/1
อ่าอ่า
ผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึงมัน0ไปหา1มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
ลากยาวชั่วโมงนึงต้องเท้าความเรื่องผมบอกทะเลาะกันเลยนะคุณต้อยทะเลาะแบบ
อ่า <laughs>
ไม่รู้รู้แล้วไม่ต้องเอาคอรนอไม่ต้องเอาเลขตัวประกอบไม่ต้องเอามาอยากรู้ว่าทำไมมันถึงหารกันไม่ได้
อ่าอ่า อ่า
แค่นี้ทะเลาะกันเป็นจะเป็นจะตายเลยวันนั้น
อ่า
ดังนั้นรายการนี้ SuraBale Podcast นะครับอยากจะทำให้เนื้อหาที่มันมีสาระเนี่ยมันฟังง่ายเข้าใจง่าย
อ่าก็เลยมาทะเลาะกับครู
ใช่ <laughs> ถ่ายแล้ว
แล้วนี่ถ่ายแล้วเหรอ ก็เห็นไหม
มาเดี๋ยวมาเริ่มคำถามกันเลยดีกว่าคุณต้อยผมอยากถามมากเลยเด็กๆฝากถามมา เซลล์คืออะไรครับ
เซลล์คืออะไรเซลล์เป็นหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต
ใช่ เนี่ยพูดง่ายแต่เข้าใจยากนะคืออะไรอะหน่วยพื้นฐาน
อ่า อ๋อถ้าเราพูดว่าเซลล์เป็นหน่วยเล็กที่สุดในสิ่งมีชีวิตแล้วก็เซลล์ประกอบด้วย3ส่วนเยื่อหุ้มเซลล์นิวเคลียสแล้วก็ส่วนของไซโทพลาซึมอันนี้คือเซลล์ทั่วๆไปใช่ไหมคะ
แล้ ว
แต่อยากรู้ว่า
ว่า วันนั้น
มันเกิดมาได้ยังไง
ใช่วันนั้นผมสอนเด็กเรื่องนี้อยู่ผมสอนตามตำราไปเลยเซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตนะประกอบด้วย
อ่า อ่าฮะ อ่าอ่า
นิวเคลียสไซโทพลาซึมแล้วมีออร์แกเนล
อ่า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  อ่าอ่าแล้ว
เด็กก็ย้อนกลับมาว่า
ก็มี
ถ้ามันเป็นหน่วยพื้นฐานแล้วเซลล์มาจากไหน
อ่าก็จะมีอย่างเช่นถ้ากำเนิดสิ่งมีชีวิตจริงๆนะคะก็จะเป็นเรื่องของทฤษฎีวิวัฒนาการของเซลล์เนี่ยค่ะก็เซลล์ก็ เป็นอาจจะเริ่มต้นมาจากกลุ่มของเคมีสารอินทรีย์ต่างๆสารอินทรีย์เช่นใน หน่วยเล็กๆเช่นกรดอะมิโน
กรดอะมิโนมันคือโปรตีนถูกไหม
เออใช่ค่ะกรดอะมิโนคือโปรตีนใช่
ถูกไหมถูกไหม อ่า
มีกรดอะมิโนมีน้ำตาลเนี่ยค่ะเป็นหน่วยย่อยก็คือว่าเริ่มแรกมันอยู่ในบรรยากาศ
อ่า
เริ่มแรกปั๊บเนี่ยก็คือจะมีพวกคาร์บอนพวกไฮโดรเจนพวกออกซิเจนเนี่ยอยู่ในบรรยากาศแล้วพวกนี้ก็จะมารวมตัวกันเป็นสารอินทรีย์โมเลกุลเล็ก
อ่า
ก็คือเป็นกรดอะมิโนเป็นน้ำตาลหลังจากนั้นเนี่ยก็จะกรดโมเลกุลเล็กๆเนี่ยก็จะมารวมกันเป็นโมเลกุลใหญ่เราเรียกว่าเป็นโปรโตเซลล์
อ๋อ
โปรโตเซลล์ก็จะเป็นพื้นฐานว่าเป็นเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ที่ว่ามันจะล้อมรอบเซลล์ ล้อมรอบโครงสร้างอย่างเงี้ยก็คือเรียกว่าเป็นโปรโตเซลล์
แต่ยังไม่ใช่เซลล์
แล้วก็ทีนี้พอโปรโตเซลล์ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีแบ่งอีกเป็นสองส่วนว่าเซลล์เริ่มต้นก็จะเป็นเซลล์กลุ่มของโพคาริโอตก็คือเซลล์พวกที่ยังไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ยังไม่มีโครงสร้างของนิวเคลียส
อ่า โพคาริโอต
ใช่ค่ะโพคาริโอตจะเป็นพวกไหนก็คือพวกในกลุ่มของ แบคทีเรีย
อันนี้โพคาริโอตไม่มีเยื่อหุ้ม
ไม่มีมีเยื่อหุ้มเซลล์แต่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส
อ๋อก็คือเป็นเซลล์แล้วล่ะแต่ว่ามันไม่มันมีแค่เยื่อ
อ่า ใช่ ยังไม่ถ้าพูดง่ายๆก็คือมันยังไม่มีนิวเคลียส
อ๋อ
แต่ว่ามันมีสารพันธุกรรม
เอ้าแต่สารพันธุกรรมมันอยู่ในนิวเคลียส
สารพันธุกรรมมันจะอยู่ถ้าในกลุ่มของโพคาริโอตในกลุ่มของแบคทีเรียเนี่ยสารพันธุกรรมจะอยู่ในเซลล์
อ๋อ
มันจะยังไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์
อ่ะ นั่นท่าน
ใช่ มันก็จะยาวอีกนะ
เดี๋ยวก่อนนะผมขอเท้าความก่อนเดี๋ยวผมก่อนเบรกตรงนี้ก่อนนั่นหมายความว่าถ้าผมเอาสรุปแบบภาษาบ้านๆเหมือนตอนที่ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าเซลล์มาจากไหน
อ่า อ่าฮะ
ดังนั้นถ้าผมจะสรุปง่ายๆเซลล์มันมาจาก อะตอมของธาตุ
แล้วก็
ถูกไหมคุณต้อย
ใช่แล้วการรวมกันของ สารอินทรีย์
ก็คือ
โมเลกุลเล็ก
อะตอมของธาตุที่ตอนกำเนิดโลกมาใหม่ๆเนี่ย
อ่า
มันไม่มีสิ่งมีชีวิตมันมี่แต่อะตอมของธาตุพวกคาร์บอนออกซิเจนอะไรต่างๆไฮโดรเจนต่างๆ
ใช อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่
ซึ่งไออะตอมพวกนี้มันก็มีการรวมกันถูกไหม
เป็นสารอินทรีย์โมเลกุลเล็ก
ก็เป็นพวกสารอินทรีย์ที่เป็นโมเลกุลเล็กอย่างเช่นกรดอะมิโนซึ่งเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีน
อ่าฮะ อ่า ใช่แล้วก็น้ำตาลใช่
ใช่ไหมน้ำตาลก็เป็นหน่วยที่มันเล็กที่สุดของคาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตใช่
ถูกไหมไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมา
ใช่ก็มารวมกัน
กลายเป็นโปร
คาร์โบไฮเดรตกลายเป็นโปรตีนอ่ะ
อ่า แล้วเราก็ได้อะไรนะ
แล้วก็เป็นโปรโตเซลล์
โปรโตเซลล์
โปรโตเซลล์
ซึ่งไอตัวโปรโตเซลล์เนี่ยมันก็จะมีพวก
พวก เหมือนกับเยื่อหุ้ม
โพคาริโอตใช่ไหม
โปรโตเซลล์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเยื่อหุ้มเซลล์ที่ล้อมรอบเป็นไขมันเป็นไงคะที่เป็นล้อมรอบเซลล์แต่ว่าเซลล์เริ่มต้นเลยเราเรียกเป็นเซลล์โพคาริโอต
อ่า อ่า
ก็คือว่าเซลล์ในกลุ่มเนี้ยจะไม่มี ยังไม่มีนิวเคลียสใช่ไม่มีนิวเคลียส
นิวเคลียส อ่า อ่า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 ผมเริ่มเข้าใจละ
แต่ว่ามีสารพันธุกรรม
ก็คือมันสามารถพอมันมีสารพันธุกรรมมันก็สามารถที่จะ
จำลองตัวเองได้
ถ่ายทอด อ่า อ๋อ
มันก็จะเพิ่มจำนวนได้ใช่
ดังนั้นอย่างแรกก็เป็นโพคาริโอต
ใช่
แล้วมันเกี่ยวกับยูคาริโอตไหม
ยูคาริโอตก็คือ
มอง
เกิดจากโพคาริโอตเนี่ยเข้าไปอยู่ในเซลล์โพคาริโอตเหมือนกันเริ่มแรกเลยนะ
เบิ้ลเบิ้ลกันไป
ก็คือใช่เบิ้ลเบิ้ลกันไปอย่างเงี้ยแล้วก็ทีเนี้ยไอเซลล์พออยู่ด้วยกันได้ปั๊บมันก็ไอโพคาริโอตตอนนั้นมันก็เลยกลายเป็นนิวเคลียส
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็กลายเป็นเซลล์ยูคาริโอตขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยูคาริโอตมันคือเซลล์อะไร
ยูคาริโอตคือเซลล์ที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส
อ๋อ
ค่ะ
อ่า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 
อันนี้คือเพราะนั้นก็เป็นที่มาของคำว่าเซลล์ยูคาริโอตก็คือเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์เซลล์ของสิ่งมีชีวิตเซลล์ของพวกเราเงี้ยเป็นยูคาริโอตเงี้ย
อ๋อแต่ถ้าเป็นโพคาริโอตเป็นพวกแบคทีเรีย
ก็เป็นแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอะไรเงี้ยค่ะก็คือไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสค่ะ
อ๋อที่มันเป็น อ๋อ อ่ะ recap ก่อน
แต่มันจะมีถ้าอย่างไวรัสนี่ก็คืออีกพวกหนึ่ง
ไวรัสไวรัสไม่มี
อีกกลุ่มหนึ่ง
ทีนี้โพคาริโอตก่อนไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส
อันนี้ อือฮึ
เป็นพวกแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวแก้วน้ำเงิน
อ่าฮะ แกมน้ำเงินใช่
โพคาริโอตสองตัวมัน เบิ้ลกันยุบเข้าไปข้างใน
ใช่
ไอโพคาริโอตข้างในมันก็กลายเป็นเยื่อหุ้มนิวเคลียส
ใช่
มันก็กลายเป็นเซลล์ยูคาริโอต
ใช่
ซึ่งก็จะกลายเป็นเซลล์พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตปัจจุบันอย่างเช่นมนุษย์
อ่าฮะ ใช่
คน
พืช
พืช อ่าตอนนี้มันเราก็เลยจะได้มีสองแบบโพคาริโอตกับยูคาริโอตถูกไหมคุณต้อยมันไม่น่าจะมีมากกว่านี้แล้วใช่ไหม
สัตว์ ใช่ ใช่ค่ะ ณปัจจุบันนี้ <laughs> ก็ยังไม่มีละเออ
ใช่ไหมเพราะว่าเท่าที่เรียนจำได้มปลายมีอยู่สองคำยูคาริโอตกับโพคาริโอตไหม
ใช่ใช่เพราะว่ามันจะเป็นถ้าทีนี้ก็คือคำเนี้ยคำว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสก็เลยแบ่งเซลล์เป็นสองประเภทก็คือเราเอาคำว่าเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยแบ่งเซลล์เป็นสองประเภทก็คือเป็นยูคาริโอตกับโพคาริโอตอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วก็คือแบ่งกลุ่มเซลล์
อ่า อ่า อ๋อ
เป็นสองประเภทอ่า
อ่าก็คือมีเยื่อหุ้มนิวเคลียสกับไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส
ใช่ใช่
แต่หลักๆที่มันมีเยอะๆเลยเป็นยูคาริโอต
ยูคาริโอตเพราะว่ายูคาริโอตที่ต่อไปมันก็จะมีโครงสร้างที่ซับซ้อนมีกลุ่มของออร์แกเนลอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ในเซลล์เพิ่มขึ้นมา
นะ โอเคงั้นผมขอเข้าเลยแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มาถึงตรงนี้ละแล้วโครงสร้างเซลล์เหรอคุณต้อย
โครงสร้างเซลล์ทั่วไปโครงสร้างเซลล์ทั่วไปนะของอันนี้เราโฟกัสที่ยูคาริโอต
อ่า เอายูคาริโอตก่อนนะ
อ่ะ ถ้าโครงสร้างเซลล์ทั่วไปก็จะเป็นเยื่อหุ้มส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์
อ่า
ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ที่เราเรียกว่าเยื่อหุ้มเซลล์
อ่าฮะ
ถูกไหมคะเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ นิวเคลียส
อ่า
แล้วก็ไซโทพลาซึม
อ่าฮะ
แต่ในไซโทพลาซึมนี่ก็จะมีออร์แกเนลกับของเหลว
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเจาะทีละอย่างก่อนคุณต้อยงั้นสมมติถ้าเอาอันนี้เอาแค่ยูคาริโอตนะโปรคาริโอตเดี๋ยวยกไปก่อนนะ
ถูกไหม อ่า ค่ะ อ่าอ่า อ่าอ่า
เอายูคาริโอตเนี่ย ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็มีถ้าในเซลล์ ทั่วๆไปก็จะเป็น เยื่อหุ้มเซลล์
อ่า
เยื่อหุ้มเซลล์
เยื่อหุ้มเซลล์ต้องมีหมดเลย
ใช่ต้องมีทุกเซลล์
มีหน้าที่
ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเกราะป้องกันเนาะเป็นเหมือนล้อมรอบเซลล์โครงสร้างของเซลล์เป็นส่วนที่เลือกผ่านว่าสารไหนจะเข้าออกจากเซลล์มันก็จะเข้าไปสู่การลำเลียงสารผ่านเซลล์
อ่า อ๋อก็คือ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นsemi permeable membrane ก็คือเป็นเยื่อเลือกผ่านว่าอันไหนจะผ่านเข้ามาในเซลล์ได้บ้างอันไหนที่เราจะบล็อกไม่ให้ผ่านบ้างอันเนี้ยค่ะ
อ่า ก็คือใช้ มีหน้าที่ในการควบคุมการเข้าออกของสาร
เลือก ใช่ใช่ใช่เป็นเยื่อเลือกผ่านใช่
โดยใช้กระบวนการ อ่า
เพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะมีกลุ่มของ ลิพิด
นั่น
ก็คือไขมันเป็นฟอสฟอลิพิด
อ่า
จะเอาแบบ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่า มีมันจะมีแบบว่า lipid bilayer ก็คือว่ามันจะมีสองขั้นเป็นลิพิดก็คือไขมันใช่ไหมไขมัน bi ก็คือสอง
อ่าไขมัน อ่า
layer คือสองชั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันก็จะมี lipid bilayer คือเป็นไขมันสองชั้น
อ๋อ
เออล้อมรอบ
ห่อเซลล์อยู่
ใช่แล้วก็มันก็จะมี โปรตีนแทรก โปรตีนแทรกอยู่ที่ไขมัน
ระหว่างชั้นเป็นโปรตีนอยู่
ใช่มันก็จะเป็นโปรตีนแทรกอยู่ซึ่งโปรตีนเนี่ยก็จะเป็น
อ่า
ช่องเขาเรียกว่าเป็น channel ช่องผ่านเข้าออกบ้าง เป็นโปรตีนตัวรับบ้าง เป็นตัวเตนตัวพาบ้าง ก็คือมันก็จะมีหน้าที่ของมันเอออันเนี้ยค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวให้เด็กมปลายเขาไปดูกันแล้วกันอันนี้ผมว่าผมน่าจะลืมไปหมดแล้ว
ใช่ <laughs> อันนี้
แล้วนอกจากเยื่อหุ้มเซลล์แล้วมีอะไรอีกบ้างคุณต้อยอีกหนึ่งอัน
ค่ะ ถ้าเป็นในพืชเนี่ยมันก็จะมีอะไรส่วนที่มันล้อมรอบ
อ่า
ล้อมรอบของเยื่อหุ้มเซลล์ก็จะเป็น cell wall
ก็คือผนังเซลล์
ใช่ มันก็จะทำให้เซลล์ของพืชเนี่ยมีความแข็งแรง
อ่ะฮะ
มีความแข็งแรงแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเซลล์ที่เป็นโครงสร้างที่เป็นรูปเป็นเหลี่ยมที่เราเห็นอ่ะมันจะเป็น
มีรูปทรง
รูปทรงที่ชัดเจนอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเซลล์พืชมีแล้วเซลล์สัตว์ถึงไม่มีอ่ะผมอันนี้ผมสงสัยมานานมากละ
เซลล์สัตว์เนี่ยมันจะ มี เซลล์สัตว์เนี่ยจะมีสารเคลือบเซลล์สารเคลือบเซลล์ที่เป็นคลอโรพลาสต์เพราะว่ามันเป็นโครงสร้าง ของเซลล์
อ่า
มันต่างกัน
ใช่ผมแค่สงสัยว่าทำไม พืชถึงมีผนัง ทำไมพืชถึงจำเป็นต้องมีผนังแต่ทำไมสัตว์ถึงไม่จำเป็นต้องมีผนัง
อ่ะ เพราะว่าพืชเนี่ยจะมีไฟเบอร์มีเส้นใย
อ่า
เพราะว่าผนังเซลล์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประกอบด้วยเส้นใยกลุ่มเซลลูโลส
อ๋อ
แต่ในของสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่มีเส้นใย
อ่า
อะไรมากก็แต่ว่าก็คือจะมีสารเคลือบเซลล์บางๆทำให้เซลล์สัตว์เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีรูปทรงเท่าไหร่เออนะคะ
ใช่ใช่ ดังนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างของเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะเด็กๆใช่ถ้าเป็นส่วนข้างนอกสุดเนี่ยเซลล์พืชมันจะมี
เป็นใช่ค่ะเป็นโครงสร้าง ของมัน เซลลูโลสเป็นส่วนสำคัญ
มันก็เลยทำให้เซลล์พืชมีผนังเซลล์เซลล์พืชก็จะมีรูปทรงที่มันเป็นเหลี่ยมๆมีรูปทรงแต่ถ้าเซลล์สัตว์เนี่ยเหมือนจะไม่มีแต่จะมีแค่เยื่อหุ้มเซลล์
ใช่ ใช่ ค่ะมันแข็งแรงใช่ มีหุ้มเซลล์แล้วก็มีสารเคลือบเซลล์
บางๆมันก็เลยไม่ได้เป็นรูปเป็นทรงอะไรเท่าไหร่ในส่วนของส่วนนอกสุด
บางๆใช่ใช่ ใช่
ถัดไปครับคุณต้อย แล้วถ้าไปจากผนังเซลล์ส่วนที่ห่อหุ้มแล้ว
เข้ามา ก็ต้องมี นิวเคลียสใช่ไหมคะที่เราจะโฟกัสที่นิวเคลียส
นิวเคลียส เอานิวเคลียสก่อนก็ได้
นิวเคลียสก็คือเป็นส่วนที่อยู่ข้างในนิวเคลียสก็คือเป็นส่วนที่มีสารพันธุกรรมอยู่เนาะ
อ่า
มีสารพันธุกรรมข้างในของนิวเคลียสก็จะมีนิวคลีโอลัส นิวคลีโอลัสเนี่ยเป็นส่วนที่เวลาที่เราย้อมสีเซลล์หรือที่เราเห็นตามภาพอะที่เราเห็นนิวเคลียสชัดๆหรืออะไรเงี้ยอันนั้นคือส่วนของนิวคลีโอลัส
อ่า อ๋อแต่ว่าไม่ได้อ๋อที่เราเห็นแบบจำลองนี่คือ
อ่า ที่เขาย้อมสีเซลล์ที่เขาย้อมอ่ะเวลาคือเป็นมันจะเป็นส่วนที่ย้อมติดสีมากนิวคลีโอลัสเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่สร้าง
อ๋อ แล้วมัน
ช่วยในการสร้างออร์แกเนลที่สำคัญก็คือออร์แกเนลชื่อไรโบโซม
อ๋อ
เป็นออร์แกเนลที่สร้างโปรตีน
อ่ะแสดงว่าหน้าที่ของนิวเคลียสก็คือ
มันจะมีหลายส่วนก็คือจะเป็นในนิวเคลียสเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกับอันหนึงใช่ไหมก็คือนิวเคลียสนี่มันก็จะมี
อ่า
เยื่อหุ้มถูกไหมเมื่อกี้ที่บอกเยื่อหุ้มนิวเคลียสมันก็มีเยื่อหุ้มใช่มีเยื่อหุ้มแล้วข้างในเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่นิวคลีโอลัส
อ่าเยื่อหุ้ม จากโปรคาริโอต
นิวคลีโอลัสก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยในการสร้างไรโบโซมในการสร้างโปรตีนแล้วก็ข้างในเนี่ยมันก็จะมี DNA
อ่า
มีโครมาติน
อ่าฮะ
โครมาตินคือเส้นใยที่เวลามันหดสั้นก็จะกลายเป็นโครโมโซมเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เออ อันนี้คืออยู่ในนิวเคลียส
ง่ายๆก็คือ นิวเคลียสก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานต่างๆ
สารพันธุกรรม
<coughs> เป็นที่อยู่ของสารพันธุกรรม่
อ่า ใช
สร้างอะไรนะไรโบโซมถูกไหมคุณต้อยอ่า
ใช่ค่ะใช่
ก็เป็น จะถ้าจะเปรียบเป็นร่างกายเรา สมองไหม
สมองเป็นส่วนใช่เป็นสมองหรือว่าเป็นหัวหน้าเอ้าเป็น
เนาะ <coughs> ที่เขาแบบคอยจัดแจง
head ใช่ใช่เป็นคอยจัดแจงอะไรพวกนี้
อ๋ออันนี้คือนิวเคลียส
ใช่ค่ะนิวเคลียส
แล้ว นิวเคลียสต่อ
ข้างนอกนิวเคลียสก็จะมีส่วนของไซโทพลาซึมเนาะที่เรา
ไซเอ้ยอย่าสับสนนะตอนเด็กผมสับสนมาก
ไซโทพลาซึม
ไซโทพลาซึมคือ
ของส่วนทั้งหมดที่อยู่ข้างในเซลล์เนาะเขาอยู่ที่นอกเหนือจากนิวเคลียสนะก็คือจะมีออร์แกเนล
<coughs> อืม อ่า
แล้วก็จะมีของเหลว
อ่า
อันเนี้ยที่จริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าพูดถึงในไซโทพลาซึมเนี่ยมันจะมีสองส่วนถ้าส่วนที่เป็นของเหลวเรียกว่าเป็นไซโทซอล
อ่าฮะ
และส่วนที่เป็นของแข็งแล้วก็คือออร์แกเนล
อ๋อ
อ่า อันนี้ก็เลยรวมกันเป็นไซโทพลาซึม
<coughs> อันนี้แสดงว่าผมเนี่ยเข้าใจผิดผมเข้าใจว่าไซโทพลาซึมมันเป็นแค่สารของเหลวเฉยๆแต่จริงๆถ้าใช้คำว่าไซโทพลาซึมไซโทพลาซึมจะเหมารวมทั้ง
อ๋อ ออร์แกเนล
แอลกาเนลแล้วก็สารกึ่งเหลวด้วย
แล้วก็ อ่า
อ๋อแต่ว่าถ้าเป็นของเหลวเฉยๆเราเรียกว่าไซโตซอลอ่า
ก็คืออยู่ในนั้น ก็คือไซโทซอล ใช่
แล้วก็จะมีคำอีกหนึ่งคำเพิ่มขึ้นมานั่นคือคำว่าออร์แกเนล
ออร์แกเนล ออร์แกเนล
ซึ่งออร์แกเนลมันก็เป็นคำที่
คุ้นหูไหมคะ
เป็น คุ้นหูแต่ว่ามันจะชอบจำสับสน
เออ
เดี๋ยวผมวันนี้ผมอันนี้ที่ผมเข้าใจนะคุณต้อย
อ่าอ่า
ออร์แกเนลคือชื่อที่เราเรียกรวมๆไม่ได้เจาะจงถ้าเปรียบเป็นคำแบบที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันคืออวัยวะ
อ่าใช่ใช่ที่มันช่วยในการทำงานของเซลล์
ถูกไหม ซึ่งมันก็อวัยวะมันก็มีหลายชื่อ
ใช่
อย่างเช่นร่างกายของเราอาจจะมีปอด
อ่า
สมมุติเนาะปอด
อ่าอ่า
ใน
หัวใจ
หัวใจตับไตไส้พุงของเรา
อ่า อ่า ใช่ใช่
นี่ก็คืออวัยวะของคนแต่ถ้าเป็นอวัยวะของเซลล์เราเรียกว่าออร์แกเนล
ใช่ เซลล์ ใช่
ซึ่งมันก็จะมีหลายอย่าง
ใช่
อย่างเช่น
ก็จะแบ่งเป็น
ที่ควรรู้เลยอ่ะ
ออร์แกเนลที่แบบว่ามีเยื่อหุ้มไม่มีเยื่อหุ้ม
มีตัวกะ
มีแต่ถ้าเราแบ่งนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาพื้นฐานเลยที่ใน
อ่า อ่า
ที่เราต้องรู้นะก็คือมีไรโบโซมเนาะ ไรโบโซมเนี่ยจะเป็นออร์แกเนลที่มีได้ในทุกๆเซลล์
เซลล์พืชก็มีเซลล์สัตว์ก็มี
ใช่เซลล์ โพรคาริโอตก็มี
ไรโบโซมไหมนะ
มีไรโบโซมอยู่
มันมีหน้าที่ทำอะไรครับ
สร้างโปรตีนไง
อ๋อ
เออมันจะเกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีน
อ่าฮะ
อันนี้คือไรโบโซมแต่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นขนาดเล็กขนาดใหญ่หรืออะไรก็
<coughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือว่าไอออร์แกเนลแต่ว่าไรโบโซมเนี่ยจะเป็นออร์แกเนลที่ไม่มีเยื่อหุ้ม
อ่า อ่า
เป็นออร์แกเนลที่สร้างโปรตีน
อ่า
อ่ะอีกอันนั้นก็คือที่จะต้องมีนะคะก็คือไมโทคอนเดรีย
ไมโทคอนเดรียสร้างพลังงาน
อ่าใช่ไมโทคอนเดรียจะเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้น
อ่าฮะ
ที่จะสร้างพลังงาน
ให้กับเซลล์
ให้กับเซลล์ อันนี้คือไมโทคอนเดรียเขาเรียกว่าเป็นแหล่งพลังงาน
อ่า
หรือว่าแหล่ง ผลิตกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็คือไมโทคอนเดรียอย่างเงี้ย
อ่า ก็ถ้าเป็นคนเราก็ได้กระเพาะละมั้งไอ้ลำไส้เล็กละมั้ง
พลังงานก็คือดูดซึมเอาไปใช้
เออก็ ดูดซึมพลังงาน
อันนี้ก็คือประมาณนั้นแล้วก็จะมีถ้าเราโฟกัสที่
ถูกไหม
ในสัตว์ก่อนเนาะมันจะมีในสัตว์เพราะว่าถ้าพูดถึงไมโทคอนเดรียเนี่ยถ้าในพืชเนี่ย
อ่า
ก็จะบวกไปอีกหนึ่งก็คือคลอโรพลาสต์
อ๋อ
ก็จะเป็นพลังงานเหมือนกันแต่มันจะต่างกันที่ว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยมันจะเอาออกซิเจนไปใช้ แล้วก็แปลงกลับเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า
เวลาที่เราใช้พลังงานอ่ะเราจะออกมาคือในรูปของคาร์บอนไดออกไซด์
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นพืชอ่ะเขาจะเอาคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป
เพื่อสร้างอาหาร
แล้วก็เขาก็จะออกมาคือออกซิเจน
อ๋อ
แต่ว่าเขาเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มสองชั้นเหมือนกัน
อ๋อก็คือในเซลล์พืชจะมีไมโทคอนเดรียด้วย
อ่า
แล้วก็มีคลอโรพลาสต์ด้วย
ใช่ใช่
ซึ่งคลอโรพลาสต์ทำหน้าที่ในการสร้างอาหาร
ใช่
ก็มันก็ให้พลังงานกับพืชอยู่
ใช่กับ
ถูกไหมคุณต้อย
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้า ถามว่าเซลล์พืชสร้างพลังงานไหมสร้างก็เพราะว่ามันมีไมโทคอนเดรียอยู่ด้วย
อ่า
เออแต่คนเราไม่มีไงคนเราไม่มีคนเราสร้างอาหารเองไม่ได้
เออคนเราไม่มี เราก็เลยต้องกิน
เราไม่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้
อ่าเราก็เลยต้องกิน
เราก็มี ใช่เราก็กิน
อ๋อดังนั้น <coughs> อันนี้ข้อความรู้ เซลล์พืชมีคลอโรพลาสต์
อ่า
ซึ่งข้างในมีรงค่าวัตถุคือคลอโรฟิลล์ถูกก่อ
ใช่ใช่เก่งมากค่ะ
เอาไว้ สร้างอาหารนี่ถูกไหมซึ่งอาหารของพืชคือ
ใช่ค่ะ <laughs> คืออะไรคะ
น้ำตาลครับ
อาหารพืชคือน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็รวมกันจะกลายเป็นน้ำตาล
อ่า น่เห็นไหมถูกไหมกระบวนการ
อ่า ใช่ที่พืชสร้างขึ้นนะโฟโตซินเทซิส
อ่า กับน้ำตาลแล้วก็เก็บสะสมในรูปของแป้งนี่
ใช่ใช่อันนี้คือ
ซึ่งอันนี้หลายคนเข้าใจผิดนะผมคนหนึ่งที่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าอาหารของพืชคือปุ๋ย
อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่าแร่ธาตุใช่ไหมมันส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ มันคนละส่วนกันถูกไหมซึ่งอาหารที่มันให้พลังงานจริงๆก็คือ
ใช่ ถ้าเราสังเคราะห์
น้ำตาล
ออกมาพืชจะสังเคราะห์ออกมา
อ่า
ได้เป็นน้ำตาล
อ่า
อันเนี้ยคืออาหารที่พืชสร้างขึ้นมา
อ่า
ไปเลี้ยงส่วนต่างๆ
อ่าแต่แร่ธาตุก็คือ
อันเนี้ยแล้วก็ แร่ธาตุคือส่วนที่ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเอาอยู่คนละ
นะ
step เพราะเดี๋ยวจะงงค่ะเดี๋ยวจะงง
อืม ใช่ใช่ใช่เนี่ยอันเนี้ยมันชอบสับสน
<laughs> จะเดี๋ยวจะมาอีกเรื่องหนึ่ง
ต่อไปครูต้อยโคลโรพลาสต์คลอโรฟิลไปแล้วนะ
อ่ะ
มีอะไรต่อ
มีอะไร ก็จะมีที่เราเห็นใช่ไหมคะ ER Endoplasmic Reticulum ER
วันนี้ไม่ได้ยินนานแล้วมอต้นยังไม่ได้เรียนเลยนะ
เออ Endoplasmic Reticulum ส่วนเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กับนิวเคลียส มันอยู่ติดกับนิวเคลียสตรงผนัง
มันมี SER กับ
RER
ใช่ไหมมัน
ใช่ SER กับ RER SER ก็คือ
มัน
smooth
เอามาไว้ทำอะไรครับต้อย
smooth SR เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มที่ขจัดสารพิษ เป็น ER ที่ขจัดสารพิษ
ออกจากเซลล์
เป็น ER ที่ซึ่ง
อ่า
SER เนี่ยมันก็จะมีมาก คือในอวัยวะเนี่ยมันก็จะมีออร์แกเนล ไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจพวกเนี้ยมันจะเป็นเซลล์ที่มันต้องใช้พลังงานเยอะๆ มันก็จะมีไมโทคอนเดรียอยู่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่าเซลล์ในแต่ละอวัยวะเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
อวัยวะ มันก็มีจำนวน
ลักษณะมันจะต่างกัน
มากน้อยต่างกันมันจะมีมากน้อยต่างกัน
เพราะต้องใช้คำว่าอย่างนี้ว่า ถ้าเราเข้าใจพื้นฐานคือเซลล์เนี่ยถ้ามันอยู่ในอวัยวะไหนทำงานคล้ายคลึงกันมันจะถูกพัฒนาไปเป็นเนื้อเยื่อ
อยู่ใช่ ก็คือมารวมๆกัน
เนื้อเยื่อมันก็จะพัฒนากลายเป็นอวัยวะ
ใช่
อวัยวะต่างๆที่ทำงานร่วมกันก็จะกลายเป็นระบบ
ระบบใช่ค่ะ
ระบบทำงานร่วมกันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิต
ใช่
ดังนั้นเซลล์ประสาทก็จะมีลักษณะอีกแบบนึง
องค์ประกอบ ใช่เป็นเซลล์ที่ไม่เหมือนกับปกติจะมีเป็นแขนงเป็นใยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีลักษณะอีกแบบนึงแต่ว่าโดยพื้นฐานโครงสร้างของมันคือสิ่งที่เราคุยกันอยู่
ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน ใช่ค่ะนี่คือแต่ลักษณะ
จำนวนของแอลกอฮอล์ก็จะไม่เท่ากัน
ลักษณะอาจจะต่างกันเวลาเซลล์เม็ดเลือดแดงเงี้ย
อ่า อ่า
ก็จะเวลามัน อายุเยอะขึ้นนิวเคลียสก็จะหายไปเพราะว่าจะเพิ่มพื้นที่ในการลำเลียงออกซิเจนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแต่ว่ามันก็จะมีแต่ละอวัยวะเนี่ยก็จะมีโครงสร้างที่มันลักษณะของเซลล์ต่างกัน
อ่า อ่า แต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานจะคล้ายคลึงกัน
จะคล้ายคลึงกันก็จะมี
ตอนนี้ถึง ER ละ
นิวเคลียสจะมีนิวเคลียสมีไซโทพลาซึมมีออร์แกเนลอย่างเงี้ยค่ะก็จะเหมือนกันเงี้ย
เมื่อกี้ถึง ER ละ
อือฮึ
ผมว่าเราลืมไปอันหนึ่งครูต้อย
กอจิ
กอจิเหรอกอจิมาทำอะไรนะ
Golgi body
เออ
Golgi body เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ พนักงานแพ็คของ ส่งโปรตีนก็คือว่า RER แล้วเมื่อกี้เรายังไม่พูดถึง RER เลย
RER มันทำอะไรนะ
เราถาม SER
SER
RER นี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบหยาบกับแบบเรียบเนาะ
อ่า
แบบหยาบเนี่ยก็คือ RER
อ่า
ก็คือมีไรโบโซมมาเกาะ
ไรโบโซมมันเกี่ยวกับโปรตีน
ก็คือเป็น ER ที่สังเคราะห์โปรตีน แล้วส่งออกไปนอกเซลล์
อ๋อ อ่าผ่านเยื่อหุ้มเซลล์
แล้วไอตัวที่คนที่ไอตัวที่จะช่วยในการส่งออกก็คือ Golgi body
อ๋อกอจิบดีก็จะเป็นตัวพาโปรตีนออกไป
จะเป็นตัวที่จะช่วย ออกนอกเซลล์
แล้วรับเข้ามาด้วยไหม
ไม่เพราะว่าเราข้างในเซลล์มันสร้างไง
อ๋อ อ่ากอจิบดีเป็นตัวส่ง
นั่นแหละค่ะ ใช่ตัวแพ็คของส่ง
อ๋อ มันมีอีกคำหนึ่งคุณต้อยเมื่อกี้ผมคิดออกมา
เหมือนตัวแพ็ค คำว่า
หนึ่งคำ ไล
ไลโซ
ไลโซโซม
ไลโซโซมนี่จะเป็นออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว
อ่า
ที่จะเกี่ยวข้องกับ ขจัดสิ่งแปลกปลอม
อ่ามี SER
เมื่อกี้ อาจารย์บอกว่า SER ใช่ไหม SER ถ้าพูดถึงก็ขจัดสารพิษ
ใช่ ใช่
นะคะเป็นส่วนประกอบในกลุ่มของฮอร์โมนเพศเนี่ยค่ะคือ SER แต่ถ้าเป็นไลโซโซม
อ่า อ่า
ไลโซโซมนี่คือกำจัดสิ่งแปลกปลอมก็คือว่าจะอยู่ที่ไหนกำจัดสิ่งก็คือเช่น
เซลล์เม็ดเลือดขาวเหรออ่า
ใช่ค่ะเซลล์เม็ดเลือดขาวก็คือไลโซโซม
รู้อยู่กันดีว่า
เก่งค่ะ
อ่า
<laughs> แต่ว่า
อันนี้เดาอันนี้มั่วนะผมไม่ได้โอ้ยมันมองไปคุณต้อยผมจำไปใช้ได้นะ
<laughs> ใช่ใช่โอ้ เออ
แล้วก็แสดงว่าไลโซโซมนี่มีเยอะในเซลล์เม็ดเลือดขาว
ใช่เพราะว่าจะเขาเรียกว่ากำจัดสิ่งแปลกปลอมใช่
กำจัดสิ่งแปลกปลอมอ๋ออีกอันหนึ่งผมว่าคุณต้อยลืมแวคิโอ
vacuole
มันมีหน้าที่ทำอะไร
vacuole นี่มันจะมีหลายอย่างค่ะ vacuole นี่ก็จะเป็นในกลุ่มของถ้าเป็น contractile vacuole เนาะก็จะเป็น vacuole ที่กำจัดน้ำรักษาสมดุลน้ำในกลุ่มของพารามิเซียม เป็น vacuole มีหลายอย่าง จะเป็นถ้าเป็นcontractile vacuole food vacuole แล้วก็ sap vacuole
อ๋อมันมีหลายแบบหลายประเภทด้วย
ใช่ใช่ถ้าอย่างในเราอ่ะในเซลล์ของสัตว์เนี่ย vacuole เนี่ยมันถือว่าเป็นความจำเป็นที่เขาไม่ค่อยโฟกัสเนาะแต่ว่าถ้าเป็น food vacuole ก็จะเป็น vacuole ที่เกี่ยวกับการสร้างอาหารใน กลุ่มถ้าในกลุ่มพืชก็จะเป็น sap vacuole ที่จะมีเกี่ยวกับการกำจัดของเสียในพืชในอะไรค่ะก็คือจะมีหลายอย่าง
อ๋อแล้วมันมีหน้าที่หลักๆคืออะไรอะคุณต้อย
ถ้าเป็น contractile vacuole ก็จะเป็นกลุ่มที่ รักษาสมดุลน้ำในพารามิเซียม
อืม
สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวก็จะเป็น contractile vacuole
คือแวคิโอมันก็มีหมดแหละทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์
ใช่ใช่
แต่หน้าที่ของมันก็จะแตกต่างกันไป
ใช่แต่ว่าในความสำคัญเนี่ยคือมันจะถ้าพูดถึงเซลล์พืช ถ้าเซลล์ที่แก่จะจัดอ่ะมันจะมี vacuole ขนาดใหญ่
ทำไมอ่ะมัน
เพราะว่ามันมีทั้งของเสียมันมีทั้งน้ำมันมีทั้งอะไรเงี้ยก็คือเป็นแห
คือ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด
ล่งที่สะสม
ใช่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันคือเป็น
อืม
ออร์แกเนลที่สะสมน้ำแล้วก็
ใช่
อะไรนะแร่ธาตุหรือเปล่าที่มันอยู่ในเซลล์ไว้
แร่ธาตุรวมทั้งของเสียอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นคลัง
ใช่ใช่
ของ
ของพืช
เซลล์เลย
ใช่เพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นเซลล์พืชเซลล์สัตว์
ใช่ของพืชนี่คือจะโฟกัสที่พืชเพราะว่าพืชเนี่ยถ้าสมมติว่า พืชที่มีความแก่จัดแวคิโอก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นจนจะมันจะเบียดถ้าสมมติว่าเราหาในรูปภาพนะมันจะเบียดแบบออร์แกเนลต่างๆไปข้างๆข้างๆหมดเลยถ้าในพืชนะ
อ่า อ๋อก็คือถ้าในพืชมันจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่
อ่าค่ะ ใช่ตาม
เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์
อายุเนาะใช่ใช่
แต่สัตว์ก็มีแต่มันก็ไม่ได้เยอะมาก
มีแต่ว่าเออยังไม่ค่อยแบบว่าไม่เยอะหรือไม่มันมีอันอื่นที่จะสร้างความสำคัญมากกว่าอะไรเลยค่ะ
อ่า ดังนั้นเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง แต่นี่ผมอันนี้เป็นปมของผมเพราะตอนเด็กๆของผมจะไม่ค่อยเข้าใจ คือผมเป็นคนที่สงสัยไงคุณต้อยถ้าผมไม่รู้จุดเริ่มต้นของมันอ่ะ
ใช่ อ่าอ่าอ่า
ผมก็ไม่สามารถที่จะแบบ แล้วยังไงต่อ
แต่ทำไมไม่สงสัยทำไมสงสัยแล้วไม่ถามเขาตั้งแต่เด็กอะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนคือเขาถึงชอบดูผมเยอะไงเพราะว่าเด็กมันก็ชอบถามผมไงแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนคนสมัยเมื่อก่อนอ่ะ
<laughs> อ๋อ อ่าอ่า ไม่ค่อยถาม
ไม่ถามอ่ะถามลองถามดูจิ
<laughs> เออ
ขนาดจะยาวเลย
ไม่ได้ ใช่ใช่ก็จะอธิบายยาวไงแต่ว่าความเด็กก็จะไม่ค่อยฟังเยอะก็อ่าแค่นี้ก็พออย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมคะ
ยาว ใช่รี ใช่ แต่เนี่ยผมถามว่าทำไมผมถึงไม่แคกไง
อ่า
เคมีนี่ยิ่งไม่เข้าเส้นเลยเพราะว่าเริ่มแค่เริ่มก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งจริงๆเดี๋ยวเคมีเดี๋ยวผมจะเชิญมาอีกนะ
อ่า
ผมหาอยู่เดี๋ยวหาอาจจะหาผอเชิญผอมา
อาจารย์เคมีอ่าอ่าอ่าเออเออเออเชิญมาเชิญมา
ไม่ผมแค่อยากรู้ว่าแล้วอะตอมมันคืออะไรมาที่อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนเนี่ยเหมือนคำถามที่เด็กฝากมาเนี่ยแล้วเซลล์มันมาอย่างไง
อ่าอ่าอ่าเอออันนี้ก็ ใช่ อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้จริงๆถ้าเราเข้าใจว่าเซลล์มันมาจากพวกโครงสร้างของอะตอมพวกโครงสร้างของ
อ่าทางเคม
เคีมีต่างๆที่มันมาจับตัวกัน
อ่าพวกสารอินทรีย์อ่าใช่
มันก็รวมมาเป็นพวก สารชีวโมเลกุล
ใช่
ถูกไหมคุณต้อย
ใช่ค่ะ
ชีวโมเลกุลเหล่านั้นก็จะรวมกันมาก็เป็นโฟโตเซลล์
ใช่ อ่าแล้วก็มันก็จะเป็นโครงเซลล์โครงสร้างของเซลล์ใช่ก็คือ
โปรคาริโอต แล้วก็มาเป็นยูคาริโอต
ยูคาริโอตอ่าแล้วก็จะเป็นโครงสร้างเซลล์หลายๆเซลล์ก็จะประกอบกันเป็นเนื้อเยื่ออ่าอันเนี้ยค่ะก็คือ
ก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างเซลล์แล้ว
เป็น ใช่ของเป็นสิ่งมีชีวิตเนี้ยค่ะ
ถูกไหม คุณต้อยนี่มันสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีสาระมากๆเลยนะตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยนี่เป็น
ค่ะ
EP แรกนะครับเผื่อใครสนใจ เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราจะมี
<chuckles>
EP ต่อไปหรือเปล่า
สำหรับ
อันนี้บอก
ฝากผลงาน
ไว้ก่อนนะผมทำไม่ได้เอาแบบสปอนเซอร์ไม่เอาอะไรเลยนะ
อ่า
อันนี้คือผมมั่นใจว่ามันจะไม่มีคนดูเลย จริงๆใช่มันเป็นสาระจ๋าๆแล้วมันก็ยาวมาก
<chuckles> เพราะไม่สาระใช่ไหม <chuckles> ใช่ใช่ ใช่ใช่
คนดูเขายังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่ามันมีคนอยากดูมันมีคนสงสัยเหมือนผมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่า สักสองคนก็ยังดีเนาะ
ใช่อย่างน้อยก็มีครูกับผมแล้ว
<chuckles> เออ ใช่ใช่
จริงๆหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะผมว่าเผื่อเอาไปแคร็กให้คุณครูเขาเอาไปเปิดให้เด็กดูหรือแม้กระทั่งแบบครูหลายคนเขาน่าจะแบบ
เออเออเออ
จะได้เข้าใจอ่ะ
เออเออ
เดี๋ยวเอา EP นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าเรามี อะไรนะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม
อ่า
นี่ผมมีคำถามมาก
ถ้ามีคนดู
ถ้ามี
มากกว่า10คน <laughs> เราจะทำอีกใช่ไหมคะ
ใช่ <coughs> ใช่เราจะมีเมื่อผมมีคำถามเวลาสอนอะ
อ่าอ่า
นิสัย
อ่า
นี่ถ่ายทอดจากพ่อทางแม่ได้ไหม
เออเออใช่ไหม
มันเป็นพันธุกรรมหรือเปล่านิสัย
อ่าอ่าอ่า
และพันธุกรรมนี่มันมายังไงทำไมบางลูกบางคนไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยไปเหมือนปู่เหมือนตาเหมือนยายอย่างเงี้ยมันมาได้ยังไง
เออ อ่าอ่า อ่าอ่า
และไอตัวพวกนี้มันมายังไงยังไงถ้า EP นี้ถ้าถึงสักเอาไม่ได้คาดหวังมากนะเอาสัก10,000 วิวเนี่ย
มือเลยเหรอคะ
หมื่นเลย ทุกรูปฟอร์มรวมกันเลย
<laughs> โอ
เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็น
้
EP แรกนะครับที่
อ่า
อันนี้เป็นความในใจของผมเวลามีคนมาทักเนี่ยเฮ้ยนี่ครูยูทูบเบอร์
อ่า
ครูเบล YouTube
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นความในใจมันเป็นเหมือนเป็นปมด้อยของผมนะคุณต้อย
ทำไมอะคะ
มันเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ไม่มีคนดูเลย ฟอร์มอื่น 500,000 up นะ follow นะ
อ่า อ่า
YouTube ทำมาก่อนเพื่อนเลยนะ
อ่า
2,000
อ่าแต่ TikTok
TikTok เป็น TikTok 500,000 กว่าละ
อะไรพวกนี้ อ่าอ่า
ยูไอเพจก็ 450,000 ละ
อ่าอ่า
IG หลักแสนแล้วนะ แต่ YouTube
อ่า
2,000
อ่า
เดี๋ยวมีใครไปเจอเนี่ยอ๋อนี่คุยทำ YouTube นี่ก็
ก็คือ
เหมือนไม่แทงใจดำ
<laughs> แต่ว่า
แต่ไม่เป็นไร อย่างที่บอกไปรายการนี้เราจะทำให้มันมีสาระที่สุด ถึงจะแม้จะไม่มีใครดูเผื่อใครอยากเอาไปใช้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
นะยังไงเดี๋ยว EP นี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ติดตามได้ทั้งทุกช่องทางนะ Facebook YouTube IG Instagram ลงหมด ฝากคุณต้อยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจเห็นหน้าสวยๆของคุณต้อย เตรียมกันต่อ EP หน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ <laughs>